สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Champion Share นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับรวมถึงมีไอเดียบางอย่างนะครับจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาหรือในช่วงของเดือนนี้เองก็ตามนะครับ สถานการณ์ตลาดเนี่ยเรียกได้ว่าผันผวนมากๆเลยนะครับและสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะหนักสุดที่สุด แล้วนะครับของเดือนนี้นะครับใครที่ portfolio ติดลบกันบ้างฮะลองยกมือพูดคุยกันหน่อยนะครับก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยถือหุ้นนะครับ เจาะจง sector ใด sector หนึ่งจนเกินไปนะครับเมื่อหุ้นใน sector นั้นเนี่ยได้รับผลกระทบหรือว่าเกิดแรงเทขายเนี่ยทำให้พอร์ตของเราเนี่ยติดลบได้เนาะบางคนอาจจะบวกเยอะหน่อยกลายเป็นบวกน้อยลงบางคนอาจจะบวกนิดนึงอาจจะกลายเป็นติดลบหรือคนที่ลบอยู่แล้วก็อาจจะลบหนักขึ้นนั่นเองครับวันนี้ก็เลยมีไอเดียมาบอกเล่าให้เพื่อนได้ฟังครับเป็นไอเดียในการจัด portfolio นะเพื่อนๆโดยการผสมผสานระหว่าง S&P 500 กับหุ้นปันผลนะครับส่วนจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับและ มันจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตได้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันผ่านบทวิเคราะห์นะครับจากนักวิเคราะห์ Seeking Alpha นะครับและผมเนี่ยจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียในการไปจัดการพอร์ตของตัวเองนะครับใครที่เป็นสาย growth เนี่ยอาจจะผสมผสานปันผลเข้าไปนิดหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่ growth ลงเนี่ยจะได้มีปันผลนะครับที่จะช่วยพยุงพอร์ตไว้ได้นั่นเองนะครับก่อนไปดูคลิปนะเพื่อนๆฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับรวมถึงช่วยคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้นะครับเป็นกำลังใจชั้นดีเลยนะครับในการทำคลิปของผมนั่นเองนะครับ นะอันนี้ก็เป็นหน้าตา YouTube ของผมเองนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกช่องนะครับก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มตรงนี้เลยนะครับที่เขียนว่าสมัครนะครับรวมถึงใครที่ยังไม่เคยเข้าไปสำรวจในช่องนะครับตอนนี้เรามี playlist ช่องนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับทั้งไลฟ์สดนะครับมีจังหวะลงทุนนะครับที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับรวมถึงใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ลองเข้าไปศึกษาตรงนี้ได้นะครับปันผลนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ปันผล ETF นะครับแล้วก็เจาะลึกหุ้นรายตัวนะครับที่จะคอยอัปเดตแต่ละ playlist นะครับรวมถึงฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับก็ผู้ติดตามก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถไปตามได้ที่เพจ Facebook นะครับ นะครับก็หัวข้อตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ Low risk High return นะครับ The power of the 15 stock dividend growth portfolio นะครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เราเคยได้ยินแต่ High risk High return ใช่ไหมแต่บทความนี้นะครับหรือนักวิเคราะห์ที่ทำสถิติมาเขาบอกว่าเราสามารถลดความเสี่ยงโดยที่ยังได้ผลตอบแทนที่สูงได้นั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยจะมีการผสมผสานอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ S&P 500 กับ หุ้นปันผลครับในสัดส่วน 60-40 นะครับก็คือ หุ้นปันผลเนี่ยจะถือในสัดส่วน 60% นะครับและ S&P 500 เนี่ยเป็นตัวแทนของ growth นะครับรวมถึงเป็นตัวแทนของตลาดอเมริกานะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ขึ้นร้อนแรงเท่าหุ้น growth แล้วก็ไม่ได้ช้าหรือว่าไม่ได้ conservative เท่ากับหุ้นปันผลนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆเติบโตไปกับตลาดของอเมริกานั่นเองนะครับในการผสมผสานช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับโดยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีกันก่อนนะครับทำไมเราถึงจะต้องจัดพอร์ตแบบนี้นะครับข้อดีเลยนะครับก็คือท่ามกลางวิกฤตเงินเฟ้อสงครามต่างๆนะครับ ก็ปันผลเนี่ยจะช่วยทำให้พอร์ตของเราเนี่ยยังคงมีกระแสเงินสดเข้ามานะเพื่อนลองคิดสภาพนะว่าถ้าพอร์ตของเราเนี่ยแดงเถือกเลยนะครับเพราะเราถือแต่หุ้น growth ซะส่วนใหญ่หรือว่าถือเกิน 70% 80% ขึ้นไปนะครับและมันแดงทั้งหมดนะครับแดงทุกตัวเลยนะครับปันผลก็ไม่มีนะครับเราก็จะ เหมือนจะขาดกำลังใจเนาะเพราะเหมือนจะติดดอยสูงครับแต่ถ้าเรามีสัดส่วนของหุ้นปันผลเข้ามาบ้างนะครับในสัดส่วนที่อาจจะไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆลองไปเฉลี่ยดูนะว่าตัวเองเหมาะกับในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับก็จะมีกระแสเงินสดจากการประกาศ การจ่ายปันผลของหุ้นแต่ละตัวเนาะอาจจะประกาศปันผลเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาสก็ตามนะครับมีเข้ามาให้เราได้กระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างนั่นเองครับมันจะเป็นตัวหนึ่งนะที่จะช่วยลดความผันผวนให้กับพอร์ตของเราครับ ถ้ายามที่หุ้น growth ลงหุ้นเหล่านี้อาจจะลงไม่หนักเท่าหุ้น growth นั่นเองนะครับอันที่2เลยนะครับหุ้นปันผลเนี่ย นอกจากว่าจะเป็นหุ้นปันผลที่ดีแล้วนะครับปันผลของเขาเนี่ยจะต้องเติบโตด้วยนะครับและการที่ปันผลเติบโตเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับพอร์ตของเรานั่นเองนะครับ เพราะ กระแสเงินสดที่เราได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนั่นเองนะครับบริษัทที่มั่นคงเนี่ยจะต้องขึ้นปันผลต่อเนื่องทุกๆปีนะครับแค่เราวางเงินไว้ในหุ้นเหล่านี้นะครับเราก็ได้กระแสเงินสดเพิ่มเข้ามาในทุกๆปีแล้วนั่นเองนะครับและบริษัทที่ดีนะครับที่คัดมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะตอบแทนนะครับผู้ถือหุ้นนั่นเองครับโดยการจ่ายปันผลนั่นเองนะครับและ บริษัทเหล่านี้จะต้องมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับธุรกิจไม่ล้มง่ายๆนะครับธุรกิจมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีความเป็นคูน้ำหรือว่ามี wide moat นั่นเองนะครับอย่างที่หลายๆคนน่าจะพอคุ้นกับคำนี้นะครับ นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับหุ้นเหล่านี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกราฟดีกว่านะอันนี้เป็นบทความนะครับผมอ่านมาแล้วแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ให้ดูภาพนี้นะครับเพื่อนๆ ก็นะครับอันนี้คือพลังของเงินปันผลนะครับถ้าเทียบ S&P 500นะเพื่อนๆตั้งแต่ปี 1960 นะครับมาจนถึงปีที่แล้วนะครับปี 2023 นะถ้าเส้นสีดำเนี่ยก็คือ S&P 500 เฉยๆนะครับที่ไม่รวมปันผลนะเพื่อนๆแต่ พื้นที่สีฟ้านี่คือ S&P 500 ที่มีปันผล reinvest เข้าไปนะเพื่อนๆลองดูแกปความต่างนะครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราถือแค่ S&P ที่ไม่มีปันผลนะหรือว่าถือหุ้น growth เพียงอย่างเดียวนะครับการเติบโตเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับราคาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเนาะแต่ว่าถ้า S&P 500 ที่มีปันผลมา reinvest หรือเปรียบเทียบกับการที่เราถือหุ้นปันผลแล้วก็มีปันผลเข้ามา reinvest ตลอดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้แบบทวีคูณเลยนะเพื่อนๆซึ่งลองดูความแก็บ ลองดูแก็บตรงนี้สิ จากประมาณ 800,000 เหรียญกับ 5 ล้านเหรียญโอ้โหตั้งกี่เท่าเพื่อนๆเยอะมากนะครับในระยะสั้นเราอาจจะไม่ค่อยเห็นน้ำเห็นเนื้อเท่าไหร่นะฮะแต่ในระยะยาวหลัก10ปี20ปีขึ้นไปเนี่ยเพื่อนลองดูแก็บความห่างตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ว่าจริงมากๆเลยนะครับ การที่ปันผล ทบต้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เห็นความมั่งคั่งหรือว่าเห็นกระแสเงินสดที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับเพียงแค่เพื่อนๆไม่ขายหุ้นนั้นไปซะก่อนนะครับและปล่อยให้ Profit เนี่ยรันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ กราฟนี้ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นไอเดียนะครับสำหรับ S&P 500 ที่มีปันผลกับไม่มีปันผลเทียบกับหุ้นที่เราถือนะฮะ ทีนี้นะครับและถ้าเรามาดูทุกๆ10ปีนะครับ S&P 500 จ่ายปันผลเป็นยังไงนะครับเมื่อเทียบกับราคานะครับจะเห็นว่าการจ่ายปันผลเนี่ยก็ถือว่าจะช่วยพยุงราคาหรือว่าช่วยพยุงพอร์ตของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนลองดูปี 2000 ก็ได้ที่ราคา S&P 500 ติดลบใช่ไหมแต่ว่ายังมีปันผลเนี่ยเข้ามานะครับที่ ยังจะช่วยพยุงพอร์ตของเรานะครับให้ยังเป็นบวกได้อยู่นั่นเองนะครับ ก็อัตราการจ่ายปันผลเหล่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะน้อยเพื่อนๆอาจ จะมองข้ามไปนะครับแต่มันมีผลอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับต่อพอร์ตของเรานะครับถ้าวันหนึ่งพอร์ตเราใหญ่มากพอนะครับและเงินปันผลเหล่านี้เนี่ยจะช่วยอุ้มพอร์ตของเราได้นั่นเองนะครับ โอเคไปต่อนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวให้เพื่อนดูอันนี้นะฮะ ก็อันนี้จะเป็น กราฟที่จะแสดงโซนให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า อย่างที่เขาบอกนะว่า low risk high return เป็นไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น return นะครับระหว่าง ปี 1973 จนถึงปี 2023 นะครับ หุ้นที่ขึ้นปันผลเติบโตนะครับจะอยู่ในโซนนี้เลยเพื่อนๆ ก็คือ High return นะครับ low risk นะครับ ส่วนอันที่ ลดหลั่นกันไปนะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ หุ้นที่ dividend payer with no change ใช่ไหมหุ้นที่ไม่จ่ายปันผลนะครับ ก็จะอยู่ในโซนกลางๆนะครับ หุ้นที่ตัดปันผลนะครับ ก็อยู่ในโซนของ high risk เลยนะครับ หุ้นที่ จ่ายปันผลไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจ่ายปันผลในอัตราเท่ากันนะฮะ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ จะเห็นว่า หุ้นที่ปันผลเติบโตเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเราเก็บไว้ในพอร์ตนั้นเพื่อนมีความปลอดภัยสูงนะครับ รวมถึงในอนาคตเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงได้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเขามีการทบต้นนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูรายชื่อหุ้นกันดีกว่านะเพื่อนๆว่ารายชื่อหุ้นทั้ง 15 ตัวนั้นจะมีหุ้นไหนกันบ้างนะครับ หุ้นตัวแรกเลยนะเพื่อนๆ หุ้นของ Wasco นะครับ WSO นะครับ หุ้นนี้ก็เป็นหุ้นเครื่องจักร Machine นั่นเองครับ ก็อันนี้ผมจะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกนะเพื่อนๆเอาไปทำการบ้านต่อได้นะครับเพื่อเพื่อนๆอาจจะเลือกบางตัวหรือเพื่อนๆอาจจะจัดพอร์ตทันนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมแล้วก็ความชอบของเพื่อนๆเลย อันนี้ผมแค่บอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเผื่อเป็นไอเดียเท่านั้นเองนะครับ หุ้นนี้นะครับจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 2.6%นั่นเองเพื่อนๆ และการเติบโตที่ 5 ปีนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 10.50%นะครับ Payout ratio หุ้นนี้อยู่ที่ประมาณ 71.7%นะครับ หุ้นตัวที่2นะครับก็คือหุ้นของ Waste Management หรือว่า WM นั่นเองนะครับ หุ้นนี้ก็เป็น บริการจัดการขยะนะครับ ชั้นนำเปลี่ยนขยะให้มาเป็น ประโยชน์มากขึ้นครับ เป็นสัมปทานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในอเมริกานะ หุ้นนี้จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 1.5%นะครับเพื่อนๆ และ 5 ปีนะครับ อัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 3.3%นะครับ Payout ratio อยู่ที่ประมาณ 45.2 นะครับ และ S&P Credit Rating เพื่อนๆ ถือว่ามีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับ อยู่ในเกณฑ์ A ลบเลยนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ ถ้าหุ้นนี้จะเก็บในระยะยาวนะครับ อ่ะหุ้นตัวที่ 3 นะครับ หุ้นของ ELS นะครับ Equity Lifestyle Property นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก REIT เนาะอสังหาริมทรัพย์นะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 3.1%นะครับ เติบโต 5 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 10%นะครับ Payout ratio ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 66 นะครับ Rating จาก S&P เนี่ยก็ยังไม่ได้จัด Rating ครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกนะ เพื่อนๆเลือกจากหุ้นที่มี Rating ก็ได้นะครับ เป็นไอเดียอาจจะไม่ต้องตามนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับ หุ้นตัวถัดมานะครับก็คือหุ้นของ Union Pacific นั่นเองนะครับ ก็หุ้นนี้นะเพื่อนๆ Union Pacific นะครับ UNP นะครับ หุ้นนี้ก็เป็นโลจิสติกนะครับ Dividend อยู่ที่ประมาณ 2.2%นะครับ การเติบโตอยู่ที่ 10%นะครับ Payout Ratio 50 นะครับ Rating A ลบเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ หุ้น Pepsi นะครับ ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับของกินเนาะ beverage ต่างๆนะครับ ปันผลอยู่ที่ประมาณ 3%นะครับ และก็ อัตราการเติบโต นะครับ อยู่ที่ประมาณ 6.4%นะครับ 5 ปี Payout Ratio อยู่ที่ประมาณ 64%นะครับ Rating เพื่อนๆ เยี่ยมมากเลยนะ A บวกเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในเชิงของปันผลนะครับ ต่อไปนะครับ Northrop นะครับ NOC นะครับ Aerospace นะครับ หุ้นทำพวกอุปกรณ์สงครามต่างๆนะครับ เครื่องบินนะครับ อุปกรณ์ป้องกันประเทศนะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 1.7%นะครับ เติบโตต่อปีอยู่ที่ประมาณ 9.3 นะครับ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ Payout Ratio ก็ถือว่า safe safe นะครับ 31 นะครับ Rating BBB บวกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ รองลงมานะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ Chevron เพื่อนๆ Oil และ Gas นะครับ ปันผล 4%นะครับ 5 ปีเติบโต 6%นะครับ Payout Ratio 46 แล้วก็ Rating ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆ AA ลบนะครับ ถ้าใครจะดู Rating Chevron เทียบกับ Exxon นะครับ เหมือน Chevron จะได้เครดิตที่ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะนะฮะหุ้นตัวต่อไปนะครับ Home Depot นะครับ หรือว่า HD นะครับ หุ้นนี้ก็เป็น Retail เนาะ ขายพวกอุปกรณ์สร้างบ้านต่างๆนะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผล 2.7%นะเพื่อนๆ อัตราการเติบโต 5 ปีถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ประมาณเกือบ 14%นะครับ Payout Ratio 56 นะครับ แล้วก็ safe ปันผลนะครับ อยู่ที่ประมาณเกรด A เลยนะเพื่อนๆ Texas Instrument นะครับ Semiconductor นะครับ Semi ที่จ่ายปันผลดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะเพื่อนๆ TXN นะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 3.1%นะครับ แล้วก็เติบโต 5 ปีก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ประมาณ 12.8 นะครับ Payout Ratio ก็ค่อนข้างสูงประมาณ 71 นะครับ แล้วก็ Rating เยี่ยมมากเลยเพื่อนๆ เยี่ยมมากที่สุดในบรรดา semi เลยนะครับ ได้เกรด A บวกเลยนะครับสำหรับปันผลนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับก็คือหุ้นของ Abbott Laboratory นั่นเองนะครับ ก็คือหุ้น ที่ทำอุปกรณ์ ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็มี Healthcare เป็นซัพพลายเออร์ด้วยนะครับ ก็หุ้นนี้จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 2%นะครับ เติบโต 5 ปี 12%นะครับ Payout Ratio 46 นะครับ เกรด AA ลบนะครับ หุ้นตัวต่อไปนะครับ Intercontinental นะครับ Exchange นะครับ ก็เป็นธนาคารนะครับ บริการด้านการลงทุนครับ จ่ายปันผล 1.4 นะครับ Payout Ratio ประมาณเกือบๆ30 นะครับ แล้วก็ 5 ปีเติบโตอยู่ที่ประมาณ 11% นะครับ Rating A ลบนะครับ Mastercard เพื่อนๆ เนี่ย Mastercard ได้เครดิตที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการขึ้นเงินปันผลการจ่ายปันผลครับ ดีกว่า Visa นะครับ ก็ติดใน list นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นพวก FinTech เนาะจ่ายปันผลน้อยไปหน่อยนะประมาณ 0.6 แต่ว่าแข็งแกร่งนะครับ การเติบโตเนี่ยถือว่าสูงที่สุดในบรรดาที่อยู่ใน list นี้เลยนะครับ ประมาณ 16%นะครับ แล้วก็ payout ratio ต่ำมากนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเงินสดเหลือๆนะครับที่จะมาจ่ายปันผลครับ เรตติ้งก็ A บวกเลยนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ Caterpillar ครับ Caterpillar ติดเพื่อนๆ แต่ว่า Deere ไม่ติดอ่ะก็ถือว่า Caterpillar นี่มีเครดิตที่ค่อนข้างเหนือกว่า ในเชิงของปันผลนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ทำเครื่องจักรการเกษตรนะครับ จ่ายปันผล 1.4 เนาะแล้วก็ เติบโต 5 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8.7 นะครับ แล้วก็ payout ratio ก็ safe safe นะครับ 24% เกรด A นะครับ หุ้นที่ใครหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ Realty Income หรือว่าหุ้น O นะครับทำอสังหา REIT ต่างๆครับ ก็จ่ายปันผล 6%เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ 5 ปีนะครับ เติบโตค่อนข้างน้อยไปหน่อยประมาณ 3.6 นะครับ แล้วก็ payout ratio อยู่ที่ประมาณ 74 นะครับ การจ่ายปันผลเนี่ยถือว่ามั่นคงนะครับ อยู่ในเกณฑ์ A ลบนะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือหุ้นของ Procter and Gamble นะครับ หุ้น PG นั่นเองครับ หุ้นนี้ก็เป็นหุ้นพวก retail นะครับ ขายอุปกรณ์ ขายสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆ จ่ายปันผลแข็งแกร่งครับ 2.6 นะครับ 5 ปีเติบโตอยู่ที่ประมาณ 5.6 นะครับ payout ratio 58 นะครับ แล้วก็เกณฑ์การจ่ายปันผลเนี่ย AA ลบนั่นเองนะครับ จาก rating จาก S&P Global นั่นเองนะครับ อ่ะนะฮะเป็นตารางให้เพื่อนดูแบบชัดๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็แคปตารางนี้ไปได้นะเพื่อนๆ นี่นะฮะอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ให้ดูเรตติ้งประกอบไปด้วยนะครับ เวลาจะเลือกหุ้นปันผลที่จะเก็บในพอร์ตนะครับเพื่อนๆ list นี้ที่คัดมาเนี่ยเป็น list ที่ ดูจากปันผลเติบโตแล้วนะเพื่อนๆ ไม่มีประวัติการตัดเงินปันผลนะครับ และ บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ล้มได้ยากนะครับ ธุรกิจมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ คู่แข่งตามได้ยากนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ 15 ตัวที่คัดมานะครับ และถ้าเทียบกับ S&P 500 นะครับ จากกองทุน SPY นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น ETF นะครับ Dividend จะอยู่ที่ประมาณ 1.3%นะครับ และการเติบโตของ ETF ตัวนี้ 5 ปีจะอยู่ที่ประมาณ 5.1%นะครับนะครับ ถ้าเราผสมผสานทั้งหมดนี้นะครับ ในสัดส่วนประมาณ 60% ต่อ 40% นะครับ หุ้นปันผลประมาณ 60% นะครับ แล้วก็ ETF ตัวนี้นะครับประมาณ 40% นะครับ เราก็จะได้ปันผลเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.53 นั่นเองนะครับ และเราจะเติบโต 5 ปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ 9.35 นะฮะ ก็คือคาดหวังการเติบโตต่อปี 10% ได้อยู่นะเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ น่าจะโอเคเนาะสำหรับคนที่ชอบเงินปันผลครับ เป็นไอเดียจัดพอร์ตได้นะครับ อ่ะต่อไปนะฮะไหนเพื่อนๆดูกราฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนขนาดไซส์จอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะนะครับ เพื่อนๆลองดู กราฟตรงนี้นะครับ เป็นไอเดียนะเพื่อนๆอ่ะนะครับ เพื่อนๆบรรทัดแรกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 15 หุ้นเมื่อกี้นะครับ บวกกับกองทุน S&P 500 ที่เป็น SPY เนาะ60 ต่อ 40 นะครับเพื่อนๆ บรรทัดที่ 2 จะเป็นแค่หุ้น 15 ตัวนั้นเท่านั้นนะครับ และบรรทัดที่ 3 ก็จะเป็นกองทุน กองทุน Vanguard นะครับ ก็เป็นตัวแทนของ S&P 500 นะฮะ ก็เทียบกันให้เห็นนะครับ ระหว่าง blend 60-40 นะครับ แล้วก็หุ้นปันผลอย่างเดียวนะครับ S&P 500 อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นลงทุนที่ 10,000 เหรียญเท่ากันนะครับเพื่อนๆ และมาดูอัตราการเติบโตนะเพื่อนๆ อัตราการเติบโตนะครับ จะเห็นว่า หุ้นที่ ปันผลอย่างเดียวนะครับ บรรทัดที่2ครับจะมีอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดนะครับ ในขณะที่ S&P 500 เนี่ยจะเติบโตได้ น้อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับทั้ง 3 กองนะครับ และถ้าเรามาดู Standard Deviation นะครับ หรือว่าความผันผวนนะครับ S&P 500 จะมีความผันผวนมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วน การถือหุ้นปันผลล้วนนะครับ อัตราการผันผวนจะน้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็อันนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นไอเดียเนาะ มันจะดีในเชิงของความผันผวนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องยอมรับ อัตราผลการตอบแทนด้วยนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าการถือหุ้น growth เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จะถัวเฉลี่ยกันไปนะครับ ตามประเภทของหุ้นที่เพื่อนๆเลือกนั่นเองครับ อันนี้เป็นแค่ไอเดียนะครับ และถ้าในสถานการณ์ที่ ดีมากๆนะครับ best performance ที่จะได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถือ หุ้นปันผลอย่างเดียวนะครับ ถ้ารวมทบต้นเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 34% นะครับ ในขณะที่ S&P 500 อย่างเดียวนะอยู่ที่ 32 นะครับ และถ้า blend 60-40 จะอยู่ที่ประมาณ 33% นั่นเองนะครับ แต่ถ้าในช่วงวิกฤตหรือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดนะครับ หุ้น ไหนนะครับ หรือว่าพอร์ตไหนจะติดลบมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆ ปรากฏว่าถือ S&P 500 เพียงอย่างเดียวนะครับ ติดลบมากที่สุดนะครับ ในสถานการณ์วิกฤตที่แย่ที่สุดนะครับ ซึ่งการถือหุ้นปันผลเพียงอย่างเดียวนะครับ ถือว่าติดลบได้น้อยกว่านะครับ และถ้าเรา blend นะครับ S&P กับ หุ้นปันผลเหล่านั้นนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงกลางๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆ การถือในสัดส่วน blend 60-40 ก็ถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่ ลดความผันผวนของพอร์ตได้จริงครับ แล้วก็คาดหวังการเติบโตได้อยู่นะครับ จาก หุ้นเองแล้วก็ S&P 500 เองด้วยนะครับ อ่ะ maximum drawdown นะฮะเพื่อนๆลองดูนะ S&P 500 ถือเพียงอย่างเดียว maximum drawdown แย่ที่สุดนะครับ ในขณะที่หุ้น 15 ตัวนั้นถ้าถือตามนั้นครับ maximum drawdown น้อยที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเป็นกราฟให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เส้นสีฟ้านะครับก็คือ 15 หุ้นบวก S&P 500 60-40 นะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับก็จะเป็น 15 หุ้นปันผลนั้นนะครับ แล้วก็เส้นสีส้มหรือว่าสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็น S&P 500 นะครับ Vanguard 500 Index นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ การถือหุ้นปันผลที่มีปันผลเข้ามาทบต้นเนี่ยให้ผลตอบแทนที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ ระยะเวลาจากปี 2008 จนถึงปี 2024 นั่นเองนะครับ นะฮะก็จะเห็นว่าการเติบโตเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะเพื่อนเพื่อนอาจจะมองว่าเงินปันผลเนี่ยมันจะไม่เห็นผลในระยะสั้นนะแต่ในระยะยาวมันส่งผลอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้มาดูผลตอบแทนต่อปีให้เพื่อนได้ดูเป็นไอเดียนะครับ ในปีที่บวกนะเพื่อนๆ แท่งสีส้มเนี่ยก็จะบวกมากสุดนะครับ เพราะว่าได้อานิสงส์จากปันผลทบต้นเนาะแต่ในช่วงของพอร์ตติดลบ หรือว่าในปีที่พอร์ตติดลบนะเพื่อนๆ S&P 500 นะครับติดลบมากกว่านะครับ ก็เป็นอะไรที่มันเป็น fact จริงๆนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสถิติเป็นข้อมูลจริงๆนะครับที่เขาเก็บข้อมูลมานะครับ ก็ย้อนหลังให้เพื่อนๆดูเนาะตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปีปัจจุบันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าปีปัจจุบันเนี่ยหรือว่าปี 2024 เนี่ย S&P 500 เนี่ยทำผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าหุ้นปันผลล้วนนะครับ แล้วก็ดีกว่า blend ด้วยนะครับ แต่ว่า ถึงเป็นไอเดียว่าทำไมเราถึงควร blend หุ้นปันผลกับ S&P 500 นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะหวังปันผลด้วยนะครับ แล้วก็เราจะหวังการเติบโตด้วยจาก S&P 500 นั่นเองนะครับ อ่ะ3 ปี 5 ปีนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น dividend นะครับ หรือว่าปันผลนะครับ การเติบโตของปันผลที่นำมา reinvest นั่นเองนะเพื่อนๆจะเห็นว่าการที่เรา reinvest ปันผลไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้การเติบโตของ portfolio ของเราหรือว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ระหว่างการ blend นะครับกับการถือหุ้นปันผลเพียงอย่างเดียวนะครับ การถือปันผลเพียงอย่างเดียวแน่นอนละว่ามันต้องให้ปันผลหรือว่าให้กระแสเงินสดมากกว่าเนาะแต่ว่าการ blend ก็ไม่ใช่ไอเดียที่แย่เลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าเติบโตได้เช่นเดียวกันนะครับ และ portfolio ของเราทางด้านราคาก็จะเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียนะครับสำหรับการจัดพอร์ตที่มีการผสมผสานระหว่าง S&P 500 กับหุ้นปันผลนะครับ ลองพิจารณาดูนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยน S&P 500 เป็นหุ้น Growth ที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะจัดตามนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเสี่ยงแล้วแต่สิ่งที่เพื่อนๆชอบแล้วก็บริหารจัดการพอร์ตของตัวเองได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมนำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ก็เป็นแค่ไอเดียส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ จากการเก็บสถิติของนักวิเคราะห์จริงๆที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลในอดีตนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยวางแผนได้ในอนาคตนะครับ แต่ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าในอนาคตผลตอบแทนมันจะเป็นแบบที่ผมนำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ลองพิจารณาเป็นไอเดียแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ กดไลค์เพจ Facebook ได้นะครับ ผมมีอะไรก็จะมาบอกเล่าพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านคลิปแบบนี้นะครับ และถ้ามีโอกาสก็จะมาไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอยากให้ทำหัวข้อไหนลอง request กันมาได้นะครับ ถ้าผมหาข้อมูลได้เนี่ยก็จะนำมาบอกเล่าพูดคุยกันนั่นเองนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุนนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ